การนั่งสมาธินี้เป้าหมายใหญ่ที่สุดของการนั่งนี้ ก็เพื่อให้ใจนิ่งสงบ ไม่ต้องการรู้ไม่ต้องการเห็นอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องการเห็นสวรรค์ไม่ต้องการเห็นนรก ไม่ต้องการ เห็นภูตผีปีศาจไม่ต้องการเห็นเทวดา ไม่ต้องการระลึกชาติได้ อะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเป้าหมายของการฝึกสมาธิของการนั่งสมาธิ เป้าหมายของการนั่งสมาธิคือให้จิตรวมเป็นหนึ่ง ให้นิ่งสงบ เป็นอุเบกขา สักแต่ว่ารู้ มีความสุขที่เกิดจากความสงบ ที่เป็นความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง อันนี้คือเป้าหมายของการนั่งสมาธิ ถ้าเราไม่ศึกษาไม่ได้ยินได้ฟังธรรมมาก่อน เราก็จะไม่รู้ว่าเรานั่งไปเพื่ออะไร พอได้ยินคนนั้นเขาบอกว่านั่งเพื่อให้ระลึกชาติได้ นั่งเพื่อให้เห็นแสง นั่งเพื่อให้เห็นสวรรค์นั่งเพื่อให้เห็นนรกเห็นอะไรต่างๆบางคนก็ไปถึงกับนั่งให้เห็นเลขเห็นเบอร์อะไรต่างๆขึ้นมา หรือนั่งเพื่อให้ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวย มากขึ้น ให้มีเจริญในความในลาภยศสรรเสริญสุข อันนี้เป็นความเข้าใจผิดทั้งนั้น เป็นผลที่เกิดจากการไม่ได้ศึกษา พระธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะนำไปปฏิบัติกัน พอนั่งแล้วไม่ได้เกิดผลตามที่คิดก็เลยเกิดความท้อแท้เบื่อหน่าย แล้วก็อาจจะเลิกทำไปก็ได้ หรือถ้านั่งแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรปรากฏขึ้นมาในใจก็ไปเหมาว่าเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมา แล้วถ้าไปเชื่ออย่างหัว หัวปักดินเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นคนเสียสติไปก็ได้ อันนี้เพราะว่าไม่ได้ศึกษา ไม่รู้จักวิธีของการนั่งสมาธิที่ถูกต้องว่าต้องนั่ง อย่างไรและเพื่ออะไร การนั่งสมาธิที่ถูกต้องนี้ นั่งเพื่อให้จิตสงบรวมเป็นหนึ่งสักแต่ว่ารู้ ความคิดปรุงแต่งหยุดทำงานชั่วคราว มีแต่ความสงบเย็น ที่เป็นความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง อันนี้เราต้องการหาความสุขในรูปแบบใหม่ เพราะว่าความสุขที่เราหากันอยู่ในขณะนี้เป็นความสุขที่เป็นเป็นทุกข์ เป็นความสุขที่ไม่ถาวรเป็นความสุขที่ไม่แน่นอน เป็นความสุขที่ มีเจริญแล้วก็มีเสื่อมไปเป็นธรรมดา เวลาเราได้ความสุขมาเราก็ดีใจกันมีความสุขกัน พอสิ่งที่ให้ความสุขกับเรามันหมดไป ความสุขที่เราได้มันก็จะหายไป สิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ความเสียใจความทุกข์ใจ นี่คือลักษณะของความสุขที่พวกเรากำลังหากันอยู่ในขณะนี้ คือการหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญ จากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เราเสพ ทางตาหูจมูกลิ้นกายกัน ความสุขเหล่านี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความสุขที่เป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง ไม่ถาวร เป็นความสุขที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการแปรปรวนไป มาแล้วก็ไปเกิดแล้วก็ดับเจริญแล้วก็เสื่อมอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เป็นอนัตตา คือเป็นสิ่งที่ไม่มีใครควบคุมบังคับได้ เพราะเป็นเหมือนปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เหมือนกับฝนตกแดดออกเป็นต้นเป็นอนัตตา ลาภยศสรรเสริญสุขนี้เป็นอนัตตา แต่เราไปคิดว่าเป็นของที่เราจะจับมาไว้ในกำมือของเราได้ สามารถครอบครองและควบคุม ให้มันอยู่กับเราเป็นของเราไปได้ตลอด พอมันไม่เป็นมันก็เลยทำให้เราต้องทุกข์ทรมานใจกัน ทุกวันนี้ที่พวกเราทุกข์กันนี้ก็ไม่ได้ทุกข์กับอะไรหรอก ก็ทุกข์กับเรื่องลาภยศสรรเสริญเรื่องของความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายนั่นเอง และก็จะทุกข์อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนวันตาย ต่อให้เราได้ เงินได้สมบัติมากองเท่าภูเขามันก็ยังจะต้องทุกข์กับสมบัติกองนั้นอยู่ ต่อให้เราได้เป็นใหญ่เป็นโตถึงระดับนายกหรือประธานาธิบดี ก็ยังจะต้องทุกข์กับความเป็นเหล่านั้นอยู่ เพราะว่าความเป็นนั้นมันไม่ได้เป็นไปได้ตลอดนั่นเอง สมบัติเข้าของเงินทองก็ไม่สามารถยึดเก็บเอาไว้เป็นของตนได้ตลอด ถ้าไม่สูญหายไปก่อนตาย มันก็ต้องหมดไปตอนที่เราตาย เพราะร่างกายมันในที่สุดมันก็ต้องตายไปอยู่ดี พอตายไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเป็นของเราอีกต่อไป ขณะที่อยู่บางทีมันก็ไปก่อนที่เราตาย ที่เราทุกข์กันก็เพราะว่ามันมักจะไปก่อนที่เราตายกัน เงินทองที่เรามีอยู่วันดีคืนดีมันก็อาจจะหายไปหมดก็ได้ ตำแหน่งที่เราเคยมีเคยเป็นก็อาจจะถูก ถูกปลดไปก็ได้ ความสรรเสริญต่างๆที่เราเคยได้รับก็อาจจะกลายเป็นความนินทาก็ได้ ความสุขที่เราเคยได้รับจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะชนิดต่างๆมันก็จะ กลายเป็นความทุกข์ได้เวลามันเปลี่ยนไปเวลามันหมดไป นี่คือ สาเหตุของความทุกข์ของพวกเราที่มีอยู่กันทุกวันนี้ เราทุกข์กับเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ว่าเราจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทางลาภยศสรรเสริญสุขขนาดไหนก็ตาม เราก็ยังจะต้องเจอกับความทุกข์อยู่ เพราะเรามีความวิตกมีความกังวล กับสิ่งที่เราได้มีได้มา เพราะเราหวงเรารักเราห่วง เราไม่อยากจะสูญเสีย แต่เราก็รู้ว่ามันเป็นของที่ไม่แน่นอน มันอาจจะจากเราไปได้เมื่อไหร่ก็ได้ มันจึงสร้างความทุกข์ให้กับเราตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้สึกตัว เราคิดว่าเรามีความสุขกันแต่ลึกๆภายในใจของเรานี้ ใจของเรามีความวิตกกังวลตลอดเวลา เพราะเราอยู่บนโลกของความไม่เที่ยงแท้แน่นอนนั่นเอง เราอาศัยสิ่งที่ไม่เที่ยงแน่เที่ยงแท้แน่นอนมาให้ความสุขกับเรา เราก็เลยไม่ได้รับความสุขที่แท้จริง ไม่ได้เป็นความสุขที่มั่นคงที่เรามั่นใจที่เราสบายใจด้วย ไม่เหมือนกับความสุขที่พระเจ้าทรงสอนให้พวกเราหากัน คือให้เรามาหาความสุข ภายในใจของเราดีกว่า เพราะมันเป็นความสุขที่มั่นคงกว่า ที่เที่ยงแท้แน่นอน ที่เป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมบังคับ ให้อยู่กับเราให้เป็นกับเป็นของเราไปได้ตลอดเวลา นี่แหละคือเป้าหมายของการ ฝึกสมาธินั่งสมาธิ เพื่อให้เราได้เข้าถึงความสุขอันเลิศอันประเสริฐ ที่มีอยู่ในใจของพวกเราทุกคน พวกเราไม่รู้หรอกว่าเรามีสมบัติอันล้ำค่าอยู่ในตัวของเราเอง เรา เพราะความไม่รู้หรือเพราะความหลง ทำให้เราไปคิดว่าความสุขนี้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองต่างๆอยู่ที่สินค้าแบรนด์เนมต่างๆอยู่ที่การซื้อของ อยู่ที่การมีเงินมีทองไว้ซื้อของไว้กินไว้ดื่มไว้เที่ยวไว้ทำอะไรกันต่างๆอันนี้เป็นความหลง ขาด ขาดปัญญาขาดสัมมาทิฏฐิเพราะขาดการฟังเทศน์ฟังธรรมนั่นเอง ถ้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วจะได้เรียนรู้ว่า สุขที่เรามีกันนี้มันเป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นสุข เพราะมันเป็นอนิจจังมันเป็นอนัตตา มันไม่เที่ยงมันเป็นธรรมชาติเป็นของธรรมชาติ ที่เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมบังคับได้ตลอดเวลา บางเวลาเราก็อาจจะควบคุมได้บังคับได้ บางเวลาเราก็ควบคุมบังคับไม่ได้ พอเราควบคุมบังคับไม่ได้เวลามันจากเราไปมันก็จะทำให้เราเศร้าโศกเสียใจกัน แต่ ความสุขที่มีอยู่ในตัวของเรานี้ นี่เป็นของที่เราควบคุมได้บังคับได้รักษาได้ ไม่มีใครจะมาสามารถแย่งจากเราไปได้ สมบัติภายนอกคนอื่นยังมาแย่งจากไปได้ ขโมยยังขึ้นบ้านได้ ฉ้อโกงได้ มีเงินในธนาคารก็อาจจะถูกเขาหลอกไปได้ ถ้าเราไม่ฉลาดถ้าเขาเอาความโลภมามาล่อใจเรา ว่าเอาเงินไปลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะได้ ผลตอบแทนมาอย่างมหาศาล พอไปเชื่อเขาก็ถูกเขาหลอกเอาเงินไปโดยไม่รู้สึกตัว แต่ความสุขภายในใจนี้ไม่มีใครหลอกไปได้ ไม่ไม่ต้องมี password ไม่ต้องมี username ไม่ต้องกังวล ว่าจะมีใครจะแฮกเข้ามาในใจของเรา แล้วขโมยความสุขที่มีอยู่ในใจของเราไปได้ มันเป็นของเราโดยแท้จริง เนี่ยพวกเราทุกคนไม่รู้หรอกว่าเรามีสมบัติอันล้ำค่าอยู่ในอยู่ในตัวของเราเอง มีความสุขอันล้ำค่าอันความสุขอันยิ่งใหญ่ อยู่ในใจของพวกเราเองทุกคน พวกเราโชคถึงถือว่าเป็นพวกโชคดีที่ได้มาเจอพระพุทธศาสนา ได้มาได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ที่จะสอนผู้ที่จะบอกเราให้รู้ว่า เรามีสิ่งที่ดีสิ่งที่วิเศษ มีความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวงนี้ อยู่ในใจของพวกเราทุกคน